เป็นยังไงบ้างคะการจัดไฟแนนซ์กับเต็นท์รถของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีจ้ะบริการดีค่ะ
พนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีพูดดีพูดเพราะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าเสรีไทยรถสวยนะคะเต็นท์รถขวัญใจมหาชนนะคะวันนี้นะคะจะมีการส่งมอบรถให้กับคุณแม่สมจิตนะคะแล้วก็จะขอสัมภาษณ์คุณแม่นะคะว่า
จ้ะ
คุณแม่นะคะมาออกรถกับเรานะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะการจัดไฟแนนซ์กับเต็นท์รถของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีจ้ะบริการดีค่ะ
บริการดีนะคะ
จ้ะ
ค่ะแล้ว พนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี <laughs> ก็ดีมัน <laughs> ก็ดีนะคะก็
ค่ะ
พูดดีพูดเพราะ
พูดดีพูดเพราะค่ะ
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ที่เห็นรถคันนี้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะคุณน้อง
คุณน้องต้องถามคุณน้องเขาชอบอยู่
เจอคันนี้แล้วชอบเลยเนาะ
เราชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้าโอเคนะคะ ออกรถไปแล้วขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะฟ้าก็ขอให้คุณแม่นะคะออกรถไปแล้วนะคะได้ขนเงินขนทองนะคะทำเงินทำงานนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ มีแต่ความร่ำรวยนะคะเฮงๆตลอดปีเลยค่ะ
ค่ะ